สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเป็นตัวแทนกลุ่มในการ present หนังสือ จัดทำขึ้นโดยคณะวิทยาการจัดการสาขาการตลาด 01 ในหนังสือที่มีหัวเรื่องที่ชื่อว่าเปิดร้านไม่ยากอย่างที่คิด ไปชมการ present เลยครับ
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้าย นั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M ขอ ฉันแค่อยากจะขอจากเธอ มันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆ ช่วยขยับขาเป็นรูปตัว M ได้ไหม แล้วฉันจะไม่ขออะไร มันคือคำพูดจากใจ I just wanna see your sexy legs, baby.